โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการพับ มังกรแบบง่ายๆนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือนกมีขานะครับ เบสก็จะใช้ bird base นะ เบสการพับนกธรรมดา อันนี้น่าจะ ไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากพับนะครับ โอเค เริ่มกันเลย กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พับครึ่ง สามเหลี่ยมแบบนี้ แกะออกมาพับครึ่งสามเหลี่ยม เหมือนเดิมอีกทีนึง รีดให้เรียบนะครับ ระวังรีดกระดาษขาดนะครับ อันนี้วันนี้ก็ใช้กระดาษ เอ สี่ เหมือนเดิมนะครับ กระดาษ เอ สี่ หาง่าย ครับ โอเค แต่มันจะหนาสักหน่อย เสี่ยงต่อการขาด โอเค พับสามเหลี่ยมเสร็จแล้ว ทีนี้พับ ครึ่งสี่เหลี่ยมแบบนี้ มุมชนมุมนะครับ มุมชนมุมสำคัญมากเลยเรื่องมุมกระดาษนี้ รีดให้เรียบ โอเค ทีนี้แกะออกมา เหมือนเดิมครับ พับสี่เหลี่ยม ผืนผ้าครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยม มุมชนมุมนะครับ โอเค แกะออกมาทีนี้ เราก็จะเห็นเส้นแล้ว นี่ ทีนี้พับมุมนี้ไปชนตรงกลาง ทั้งสี่มุมเลยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค โอเคครับ ทีนี้ไอ้มุมที่เราพับไปเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย เราก็จะ พับลงมาแบบนี้ อ่า พับขอบชนขอบนะครับ อ่า แล้วก็ พับกลับออกไป ทีนี้เหมือนเดิม ด้านนี้เหมือนเดิม ด้านนี้เหมือนเดิม ทีนี้พับ เสร็จแล้ว เนี่ยขอบชนขอบมุมชนมุมนะครับ รีดให้เกิดรอย อ๋อรอเรือรอเรือนี่ลำบากจริงไม่ขอเน้นแล้วกัน อืมทีนี้เราได้จะได้เส้นแบบนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็นี่ พาลงมาเลยตรงนี้ นี่ พับมาแบบนี้เลย อ่าเราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยเส้นมันจะอยู่แบบนี้แล้วก็จับพับตรงนี้ลงมาพับตรงนี้ลงมานะครับ อ่าเราก็จะได้แบบนี้ เนี่ยเหลืออีกสามอันทำเหมือนกันหมดเลยครับสามอันนี้ทำเหมือนกันหมดเลย โอเคครับทีนี้เราก็ได้ สีด้านแล้วนะครับได้ทั้งสีด้านเหมือนเดิมแล้วเอ่อเหมือนกับไอ้ที่พับครั้งแรกตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ อ่าเริ่มขั้นตอน ตามแบบพับนกเลยครับทำเหมือนกับ พับตรงนี้ครึ่ง อ่าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับเนี่ยเส้นตรงนี้ เราอ้าตรงนี้ออกมาเนี่ยตรงกลางเนี่ยอ้าออกมา แล้วก็ดันเข้าไปตามเส้นนี้เลย อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลย ดันเข้าไป ตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับเราเราเราพับไปก่อนแบบนี้ก็ได้เราพับไปก่อนแบบนี้ก็ได้ อ่าให้มัน ได้เส้นมันจะเพิ่มความง่ายในการพับ นะครับ เพิ่มความง่ายในการพับ โอเคทีนี้ อ่าพับตรงนี้ลงมาให้เป็นเส้นสักหน่อยเนี่ย พับเพื่อให้เป็นเส้นนำทางนะครับ อ่าโอเคทีนี้ล้วงลงไปหนึ่งชั้นนี่ตรงนี้มันจะอยู่แบบนี้ ดันขึ้นมาเลยครับดันขึ้นมาเลย เนี่ยดันขึ้นมาเลย ให้ติดเส้นตรงนี้อยู่ อันนี้ดันเข้าไปตามเส้นเลยนะครับตามเส้นที่พับไว้เมื่อกี้ อ่าเราก็จะได้แบบนี้ โอเคทีนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลย มุมชนมุมขอบชนขอบนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะได้แบบนี้ละ ทีนี้ตรงนี้พับขึ้นไปแบบนี้ พับ อันเนี้ยมุมเนี้ยลงมาตรงนี้ อ่า เนี่ยให้มันชน ให้มันชนมุมตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน พับมา ให้ตรงให้ให้ถึงเส้นตรงนี้ขอบเนี้ยชนเส้นตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็เหมือนกับตอนที่ว่าพับในช่วงแรกๆนั่นแหละครับ พับอ่าลงมาแบบนี้ พับลงมาแล้วจัดตรงนี้ให้มันเข้ามุมตรงกลางหน่อย เส้นตรงนี้เข้าตรงกลาง ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยเราสามารถ ดันลงมาจับตรงนี้แบบนี้ได้เลยเนี่ยเอานิ้วโป้ง ดันตรงนี้ขึ้นไปนิ้วโป้งดันตรงนี้ขึ้นไป ก็เอานิ้วเนี่ยดันนี้ลงมาข้างล่าง จัดระดับมันว่าจะให้ขามันอยู่ยังไงนะครับ อ่าจัดจะให้ขาว่าให้ขามันอยู่ยังไง อ่าแบบนี้ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ปึ๊บ ดันเข้าไป ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จัด นิ้วโป้งดัน จัดองศาให้ดีว่าให้ขา อยู่แบบไหนเอามาสักหน่อยก็ได้อืม ให้มันตั้งๆสักหน่อยก็ได้ขาจะไม่ได้อ้าเกิน นี่แล้วแต่ผู้พับเลยนะครับว่าจะ กำหนดให้มันอยู่แบบไหนโอเคเราได้แบบนี้มาแล้วใช่ไหมครับทีนี้ ครั้งนี้เหมือนเดิมครับ โอเคทีนี้ได้ทั้งสองข้างมาแล้วทีนี้เราก็ต้องมาวัด ให้ขามันอยู่เท่าๆกันนะครับกะประมาณให้ขามันอยู่เท่าๆกัน ตรงไหนเอ่ย โอเค เสร็จแล้วทีนี้ เราก็ พลิกตรงนี้มาหนึ่งชั้นนะครับพลิกตรงนี้มาหนึ่งชั้น หรือว่า แบบนี้เลยก็ได้ทั้งสองชั้นเลยก็ได้ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ จะพลิกทีละชั้น หรือจะทำแบบนี้ทีละชั้น ก็ได้นะครับ หรือว่ารวบไปทั้งหมดทีเดียวเลยสองชั้นเลย มันก็จะออกหนาๆหน่อยอ่า โอเคเอาแบบนี้ดีกว่าพับนี่สองชั้นมานี้ แล้วก็พับขอบเนี้ยไปชนตรงกลาง ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ พอพับเสร็จแล้ว พับอันนี้ ขึ้นมา ให้สุดขอบเลยนะครับเนี่ยเนี่ยขอบมันจะอยู่ตรงนี้พับขึ้นมาให้สุด ทีนี้ก็พับกลับไปเหมือนเดิม นี่กระดาษเริ่มขาดแล้วตรงนี้เพราะมันหนาไป โอเคครับทีนี้ตรงนี้ลองมาพับอันนี้ดีกว่าดูข้อแตกต่างนะครับพับทีละชั้นกับรวบทีเดียวทั้งสองชั้น อ่าพับไปอีกชั้นหนึ่งพับนี้หนึ่งชั้นเสร็จแล้ว พับอันนี้ไปอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ อ๋อหรือว่าจะพับมาแบบนี้ก็ได้ อ่าพับมาแบบนี้ ให้ดูความแตกต่างนะครับ อ่า แล้วด้านนี้ก็เหมือนกัน แล้วแต่ความขี้เกียจแล้วแต่ความขยันนะครับว่าจะพับไปทีละชั้นหรือว่า พับทีเดียวกันไปเลย รวบทีเดียวแล้วพับทีเดียวเลย แต่ผมว่าพับทีละชั้นแบบนี้มันจะดูสวยกว่านะครับมันจะดูสวยกว่ามันจะเก็บมุมอะไรได้เรียบกว่าแบบนี้ อ่าทีนี้เหมือนเดิมครับพับขึ้นมา อ่าพับขึ้นมา อ่า จัดมุมจัดอะไรให้ดีครับ พับขึ้นมา แบบนี้ โอเคทีนี้เราก็จะเห็นเป็นขาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็จัดแต่งได้นะครับจัดแต่งได้ อ่าเราก็เห็นเป็นขาเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้มุมปีกตรงนี้ ให้พับลงมาแบบนี้นะครับพับลงมาแบบนี้ พับไม่ต้องพับไปสุดหรอกครับแล้วก็ดึง ก็ดึงออกมา อันนี้ไม่ค่อยสวย พับเป็นหางดีกว่าอ่าพับไปเป็นหางพับลงมาแบบนี้เลยครับอ่าแล้วก็กดลงมา อ่าเสร็จแล้วก็กดลงมาแบบนี้ ทีนี้ตรงหัว นี่เราจะเอาตรงนี้เป็นหัวเราก็พับ กดลงมาเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วกดลงมาแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย กำตรงนี้ไว้นิ้วสอด ตรงกลางกด อืมทีนี้เราก็จะทำเป็นเข่าสักหน่อยนะครับแล้วก็ อ้าออกมาดันขึ้นไป กดไม้เป็นเหมือนเดิม โอเคครับทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไอ้มังกรแบบง่ายๆนะครับหรือนกมีขานะครับ อ่าให้ดูชัดๆเลยว่ารูปร่างมันอยู่ยังไง อืมลองวางไว้ดูขามันไม่เท่ากันจะทำให้ยืนลำบากนะแต่งขามันสักหน่อยก็ได้ โอเคนะครับมังกรแบบง่ายๆหรือนกมีขานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ